เดี๋ยวถ้ามันได้ผลผลิตจังใดผมสิมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง
มันเอามาใกล้ๆ
นะครับ
พอละหน่วยละหน่วย
เนี่ยมันเริ่มเป็นแล้วนะครับแตงของคุณยายจากที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วกั้นกลางด้วย สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูระบบน้ำปั๊มน้ำแบบประหยัดนะครับ แผง น่าจะประมาณสองร้อยแปดสิบวัตต์หรือสามร้อยนี่แหละนะครับ เพราะว่าด้านหลังมันถูกเอ่อสเปรย์ ฉีดไว้นะครับ ก็ต่อตรงเลยนะครับสำหรับแผงแผงนี้ แล้วทีนี้ปั๊มน้ำอย่างที่เคยเห็นกันนะครับอยู่ตรง ปุ่มสีแดงๆนั้นนะครับ ออยู่ตรงถังสีแดงๆไหลขึ้นมานะครับ ถ้าวัดก็ประมาณสามเมตรนะครับขึ้นมา ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปนู่นนะครับลงไปนู่นฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นไปหาคุณยายนะครับซึ่งคุณยายจะปลูกผักอยู่ตรงนู้นเพราะว่า กันไก่นะครับไก่มันจะไปข้ามไม่ได้ไก่มันประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ นู่นเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นนะครับแล้วเราจะมาทดสอบดูว่าน้ำมันแรงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับปั๊มตัวที่เห็นอยู่ดังภาพนะครับแล้วก็แผง แผงเดียวต่อตรงเลยนะครับถ้าแดดมาก็ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นู่นนะครับจากที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วกั้นกลางด้วย น้ำห้วยลำลำห้วยตัวนี้นะครับ นะครับสายก็มาอย่างนี้ข้ามมาอย่างนี้นะครับ มาถึงสวนของคุณยายนะครับ คุณยายเพื่อนก็ฮดได้แต่ตอนแดดเท่านั้นนะครับ คุณยายครับน้ำแห้งไหมครับสายเบิ่งดู
นี่นี่เบิ่งเลย
เบิ่งหน้าน้ำนะครับนะ
เอาหน่วยมันนี่เอามาใกล้ๆ
นะครับ
พอละหน่วยละหน่วย
เนี่ยมันเริ่มเป็นแล้วนะครับแตงของคุณยายอันนี้คือปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับ คุณยายเพิ่นเห็ดปลอดสารพิษนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ
นี่มา
แนะนำ เกษตรกรนะครับถ้าสมมุติว่าเฮาบ่อยากตักน้ำก็เฮาก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับแผง แผงก็ใช้ผมใช้แผงมือสองนะครับ แล้วทีนี้นะ ปั๊มก็ ราคา ไม่เกินแปดร้อยห้าสิบนะครับปั๊มตัวนี้ ปั๊มสีส้มนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ซึ่งคุณยายเพิ่นกะเนี่ยครับเพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์นะครับเข้าไป สำหรับปั๊มตัวนี้กับมันเป็นปั๊มแปลงถ่านนะครับ ถ้าเรา ก็กับ รถทุกวันก็ได้อยู่ครับ ประมาณ ห้าหกเดือนนะครับ ถ้า แบบเปิดทั้งวันทั้งคืน เปิดทั้งวันกะ มันกะ แปลงถ่านหมดเร็วนะครับ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวแปลงถ่าน เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสวนแตงของคุณยายนะครับ ที่ผมมาทำระบบ
มาถ่ายก่อนนะ นี่บอกมา
หรือว่ามาทำโซลาร์เซลล์ให้นะครับ ด้านในเนี่ยครับ เห็นไหมครับ
นี่นี่ มากมันดกเนี่ยมานี่ในวางนี่
สวยงามมากนะครับ
เขามาวางนี่ กินยังลีอยู่วางนี่
ครับได้ก้มเข้าไปนะครับ เพราะว่า คุณยายเหตุงานในร่มนะครับ เนี่ย เริ่มเป็นแล้วนะครับนี่
นี่
เดี๋ยวถ้ามันได้ผลผลิตจังใดผมสิมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า คุณยาย แค่นี้คุณยายก็ขายได้ตั้ง
เห็นบ่
หลักพันขึ้นนะครับ
เห็นบ่มันมันทีนะ
เพราะว่ามัน
มันเด็ก มันเด็ก
มันเป็น แตงที่ปลอดสารพิษแล้วก็ เวลาโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นไปมันก็ คนเขาก็สั่งเร็วนะครับ สั่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาไปส่งนะครับ ด้วยการขายแบบออนไลน์นะครับ ทุกวันนี้ โอเคนะครับ มานำเสนอให้ดูนะครับสำหรับ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยากใช้ปั๊มแบบราคาประหยัดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ